สวนนงนุชพัทยาค่ะต้อนรับลูกช้างพลายสุรพันธ์สมาชิกใหม่ลักษณะเด่นแปรก้านกล้วยนะคะพร้อมกับจัดพิธีรับขวัญสุดยิ่งใหญ่มีนางรำแล้วก็โขลงช้างร่วมสร้างความเป็นสิริมงคลค่ะ ที่สวนนงนุชพัทยาอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะแม่ช้างพังแสงดาวได้ตกลูกช้างเพศผู้สุขภาพแข็งแรงมีลักษณะดีเหมาะสมที่จะเป็นพ่อพันธุ์ในอนาคตโดยลูกช้างมีลักษณะหลังนะคะที่เรียกว่าแปรก้านกล้วยซึ่งถือเป็นลักษณะที่ดีของช้างค่ะแล้วก็ได้รับการตั้งชื่อว่าพลายสุรพันธ์ นายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาค่ะพร้อมกับคณะผู้บริหารก็ได้มีการนิมนต์พระครูเกษมกิตติโสภานเจ้าคณะตำบลภูตาหลวงวัดสามัคคีบรรพตมาประกอบพิธีรับขวัญลูกช้างแล้วก็แม่ช้างตามประเพณีของปางช้างโดยมีการจัดขบวนรับขวัญที่ยิ่งใหญ่นะคะประกอบด้วยนางรำแล้วก็โขลงช้างสามสิบเชือกพร้อมกับพิธีคล้องพวงมาลัยสายสิญจน์แล้วก็เจิมหน้าผากเพื่อความเป็นสิริมงคล พลาย ลูกช้างพลายสุรพันธ์ค่ะก็ถือเป็นลูกช้างเชือกที่เจ็ดที่เกิดในปีนี้ของสวนนงนุชโดยสันนิษฐานว่าเป็นลูกของพลายนิ่งหน่องพ่อพันธุ์ชั้นดีวัย ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะซึ่งเป็นพ่อของลูกช้างมาแล้วถึง ยี่สิบเจ็ด เชือกด้วยกันนอกจากนี้ค่ะทางสวนนงนุชพัทยาก็ยังมีทีมสัตวแพทย์แล้วก็ควานช้างดูแลแม่ช้างแล้วก็ลูกช้างอย่างใกล้ชิดพร้อมทั้งได้รับการรับรองมาตรฐานการปฏิบัติที่ดีสำหรับปางช้างจากกรมปศุสัตว์และสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติซึ่งถือเป็นแห่งแรกของประเทศไทยการเกิดของพลายสุรพันธ์ค่ะก็นับเป็นอีกก้าวสำคัญของสวนนงนุชพัทยาในการอนุรักษ์และก็สืบพันธุ์ช้างไทยให้คงอยู่ต่อไป